สวัสดีครับ สวัสดี ทักทายทุกท่านนะครับ คลิปนี้ มีพระมาแบ่งปันนะครับ ตรงนี้นะครับเนื้อจัดจ้านดูง่ายนะ ส่วนตัวผมว่าดูง่ายเลยนะครับ เนื้อจัดนะครับ พระมีเซาะด้านหน้านะครับ แต่เซาะนานแล้วเนาะนะครับ เซาะลึกนะฮะ เดิมทีโครงพิมพ์นี่ผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะฮะไม่พิมพ์ใหญ่ก็เส้นได้หรือเปล่านะแต่ว่าเขาเซาะเป็นสังกตินะครับ ก็ตามนั้นเนาะเป็นสังกตินะครับเซาะใหม่นะครับ หลังเดิมนะครับ หลังเดิมนะดูดูง่ายนะพระมีซ่อมนะครับ ข้างเดิมนะเนื้อจัดมากเลย หน้านี่มีเซาะนะครับ เดี๋ยวส่องให้ชมเนาะ เนื้อจัดมากเลยนะ ส่วนตัวผมว่าดูง่ายนะนะครับ เนื้อแบบนี้นะจบเลยนะจบที่ความ เนี่ยความจัดจ้านนะตรงนี้มีฐานก้านธูปด้วยนะเห็นไหม นี่มวลสารนะครับ มีเม็ดก้อนขาววัดระฆังเห็นไหมฮะ นี่ครับ ตรงแขนนี่ก็มีนะเห็นไหมก้อนขาวนะครับ เนื้อจัดมากนะครับ เสียดายน่าจะขึ้นเป็นพิมพ์ใหญ่อยู่เลยนะขึ้นเป็นสังกติ ขอบบนยังเด้งอยู่เลยนะนะบางขุนพรหมมักจะมีการตัดขอบและปลิ้นมาด้านหน้านะครับแปลกมากนะ นะครับ เห็นพระเซียนจะเป็นอย่างนี้หลายองค์นะ ก็ถือว่าขึ้นพิมพ์ได้สวยนะฮะแต่เป็นพิมพ์สังกตินะครับ ขึ้นไม่ขี้เหร่นะนะครับ แต่เสียดายน่าจะไปขึ้นเป็นพิมพ์ใหญ่ไปเลยนะ หรือเป็นเส้นได้นะจะมีราคากว่านะครับผม นี่ฮะ เนื้อแท้ดูง่ายนะฮะ เนื้อนี่นะเหมือนน้ำตาลปี๊บเลยนะ นะครับนี่เขาเรียกเนื้อน้ำตาลปี๊บนะฮะ น่ารักดีนะครับเนื้อจัด ถ้ามีซ่อมนะครับเห็นไหมซ่อมนะตามนี้เลยนะ หักเหมือนจะหักสามชิ้น สี่ชิ้นประมาณนี้นะเดี๋ยวดูด้านหลังอีกทีนะนี่ขอบปิ้นนะ นี่ครับ ด้านข้างนะด้านข้างเดิมๆเห็นไหมโอ้โหดูด้านข้างวัดระฆังเลยนะ เป็นไปได้ไหมว่าเป็นวัดระฆังนะนะครับ นะครับ เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ไหม เอฟ ซี นะครับ นะครับเห็นไหม เนื้อจัดมากนะครับเนื้อเป็นก้อนเป็นจ้ำเป็นไตเลยนะ นะครับ แต่มีกรวดเทานะต้องตีเป็นบางขุนพรหมนะเห็นไหมกรวดเทานะ ดูเนื้อนะ จบที่เนื้อเรื่องนี้นะพิมพ์ก็มันไม่เดิมแล้วนะนะครับต้องจบที่เนื้อนะ ส่วนตัวผมว่าเดินดูง่ายดีนะ นี่มีกรวดเทานะมีกรวดเทาต้องตีบางขุนพรหมแล้วแหละนะครับ เอฟ ซี นะครับแต่เนื้อเป็นโซนแบบว่าแก่ผงวัดระฆัง แก่มวลสารนะครับเหมือนกดพิมพ์แรกๆนะพระยุคแรกที่กดพิมพ์ก็จะได้มวลสาร ของพระวัดระฆังนะครับก็จะได้เนื้อตุ๊บตับนะ บางองค์นี่ เขาตีเป็นวัดระฆังเลยนะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ ที่พิมพ์ใกล้เคียงกันนะนะครับตีวัดระฆังเลย เพราะว่าราคามันจะแตกต่างกันเลยเนาะนะครับ นี่ฮะดูเนื้อนะโอ้โห จัดจริงๆตรงนี้นะนะครับ นี่เห็นไหมมีก้านธูปนะฐานก้านธูปเนี่ย นะครับ ครบสูตรนะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเห็นร่องรอยการซ่อมนะเนี่ย กี่แผลนะดูที่ เนี่ย ปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับ เห็นชัดเลยคือหนึ่งแผลนะครับวิ่งมานะตรงนี้ก็ลั่นมานี่นะ สองแผลนะครับดูดูเนื้อนะ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ สุดติ่งจริงตรงนี้นะนะครับเน่าหนึกนุ่ม นะครับ สุดจัดประหลัดบอก <laughs> สุดจริงๆนะครับตรงนี้นะโอ้โหดูเนื้อนะ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ ขอบปลิ้นนะขอบปลิ้นอย่างนี้ตีบางพรมแล้วแหละนะครับเห็นไหม บางพรมเวลาเขาตัดนะขอบมันจะปลิ้นมาด้านหน้านะนะ เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ นะครับเห็นบ่อยนะครับเห็นที่เซียนเขามาโชว์นะ นะครับ อ่ะ เอาไป ได้เนื้อตรงนี้นะผมว่าแท้ดูง่ายเลยนะนะฮะเปิด หกพันห้าร้อย นะครับ เปิด หกพันห้าร้อย นะครับผมนี่ก็แบ่งเข้ามาอีกทีนะผมชอบนะ เห็นแล้วชอบชอบนะนะ เห็นไหมโอ้โหดูเนื้อนะ อือหือขายดีไหมเนี่ยนะต้องขายแล้วแหละนะชั่วโมงนี้นะครับ ต้องขายเอาตังค์ไว้ก่อนนะขายไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับนี่ ซ่อมดีนะซ่อมเก่านะฮะซ่อมดีมากเลย ซ่อมเก่าดูเนื้อดิโหจัดจ้านมากนะครับ อ่ะ เอาเท่านี้นะครับโมนานเดี๋ยวจะรำคาญนะครับเดี๋ยวรำคาญใจ หกพันห้าร้อย บาทครับทักมาคุยกันนะครับผมพิมพ์สังกติแกะใหม่นะครับ เซาะใหม่นะครับบางขุนพรหมนะฮะสังกตินะครับผม โอเคนะครับผมดูแลถูกใจทักมานะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ